สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน พบกับ Anna Lifestyle in Norway นะคะ วันนี้นะคะแอนนาจะพาเพื่อนๆไปชมการรีโนเวทห้องนะคะ เป็นห้องนอนที่2ที่แอนนาจะเริ่มทำนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะคะว่าห้องนอนแรกเป็นยังไงนะคะ เป็นห้องที่ไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆห้องที่2นี่คือเราจะเป็นห้องรับแขกนะคะสำหรับแขกผู้ที่เขามาเยือนบ้านอะไรเงี้ยเราก็เป็นห้องสำรองว่างั้นไปนะคะ แล้วก็จะเก็บไว้เป็นห้องนอนด้วยนะคะ เป็นห้องทำงานพูดผิดนะคะ แล้วก็จะเก็บเป็นห้องทำงานด้วยนะคะ แล้วก็แอนนาอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนาะการทำห้องรีโนเวทนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะสไตล์แอนนานี่เองก็คือเราจะไม่จ้างเราทำเองนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจนะคะ กดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งนะคะ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้กันนานๆนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเนอะแอนนาก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็เรียนด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็ไม่ค่อยได้มาลงคลิปบ่อยสักเท่าไหร่อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่า แอนนาทำยังไง นะคะ ช่างก็คือสามีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็น ห้องที่เราใช้นอนก่อนหน้านี้นะคะ มันจะเป็นลักษณะการปูพรมแบบนี้นะคะเพื่อนๆห้องที่เราทำใหม่นั่นก็
You want to change, right?
ห้องที่2ต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ ซึ่งเราย้ายออกนะคะ เนี่ยพรมมันเราก็ต้องลอกออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ลอกมันออกแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เฮาสิเฮ็ดต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ะ มีทั้งไทยทั้งลาว เพราะว่าคนอีสานเนาะมันอดเว้าลาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องเว้าเนาะตามนี้จ้ะ อันนี้เป็นห้องที่เฮาสิ รีโนเวทต่อไปนะคะ เป็นห้องที่2นะจ๊ะ ห้องนี้ นะคะ รายละเอียดต่างๆก็จะประมาณนี้นะคะ ดูไปเลยว่า มันเป็นยังไง before and after นะคะ แต่ว่าห้องนี้ค่อนข้างดีกว่าห้องที่เพิ่งทำเสร็จหน่อย นะจ๊ะ อันนี้แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้เราเอาออกนะคะ เราไม่เอาตู้เสื้อผ้านะจ๊ะ ไว้ตรงนี้นะคะ คือมันไม่โอเคเนาะ ดีไซน์ ยังไม่ถูกใจเราต้องทำใหม่ อันนี้ผมก็รื้อทิ้งเลยนะคะ เราจะปูพื้นไม้นะจ๊ะเพื่อนๆ พูดถึงนะคะ ลักษณะห้องมันไม่ได้เก่ามากนะคะ ไม่ได้เก่ามากเลย ไม่ได้เก่าเลย แต่ว่าเราไม่ชอบสไตล์นี้นะคะ มันเป็นสไตล์เก่านะคะ สังเกตประตูนะคะเพื่อนๆ ประตูเราก็จะทำใหม่ ประตูเป็นประตูรุ่นเก่าอยู่นะคะ เราก็จะใส่เป็นประตูสีขาวนะคะ ใหม่ โอเค เดี๋ยว เรามาชม สเต็ปต่อไปนะคะ ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ห้องของเรานะจะไม่ได้กว้างมากนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้พื้นเราได้รื้อพรมออกนะคะ ลักษณะพื้นก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นยิปซัมนะคะ แผ่นยิปซัม แผ่นยิปซัมเราจะเอามาติดฝาผนังใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ฝาผนังใหม่ เห็นไหมคะ อันนี้สามีเขาติดไปแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือ ใส่ยิปซัมฝาผนังเข้าไปใหม่นะคะ แล้วก็ขั้นต่อไปเราก็จะมาปิดรอยตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นเรียบเลย ปิดทุกรอยนะจ๊ะ โดยใช้กาว ปูนขาวนะคะ ถ้าเป็นทางบ้านเราก็เรียกว่าปูนขาวเนาะ อันนี้เครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นเครื่องปรับอากาศเหมือนกับในห้องจะมีระบายอากาศตลอดนะคะ เพื่อที่จะ มีอากาศบริสุทธิ์เข้ามาตลอดเนาะ อันนี้โคมไฟนะคะ เราก็จะเปลี่ยนทุกอย่างค่ะ เดินสายไฟใหม่อะไรใหม่หมดเลย ห้องนี้อย่างที่อนาบอกนะคะ ว่าเราจะเก็บไว้เป็นห้องรับแขกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาเยือนรูระบายอากาศเห็นไหมคะ แล้วตรงหน้าต่างขอบหน้าต่างเราก็จะใส่ใหม่หมดนะคะ ทาสีใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการทำ ก็ทีละสเต็ปนะคะก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะใส่แผ่นยิปซัมเข้าไปนะคะ มันจะมีแผ่นไม้อีกอันนึงเหมือนไม้อัดนะคะ แต่เป็นไม้อัดที่ค่อนข้างจะหนานิดนึงเนาะ ก่อนที่เราจะปิดแผ่นยิปซัมตัวนี้เข้าไปนะคะ คือเราจะใส่เหมือนแผ่นไม้อัดเข้าไปก่อนนะคะ แต่ไม่ใช่ไม้อัดบางนะคะ เป็นไม้อัด หนาๆ ขนาดเท่ากันกับความหนาเท่ากันกับยิปซัมเลยนะคะ ขอบสังเกต เป็นสีน้ำตาลนะคะ สังเกตได้จากคลิปก่อนที่แอนนาอัปเดตให้ดูวิธีการทำเนาะก่อนที่เราจะใส่แผ่นยิปซัมตัวนี้เข้าไปเราต้องใส่แผ่นไม้อัด ขนาดนี้เข้าไปก่อนก็คือเหมือนกับ2ชั้นนะคะเพราะว่าบ้านอย่างหลังนี้มันเป็นบ้าน เก่าที่แบบว่าสไตล์เก่านะคะของคนนอร์ทเนาะแต่อยู่ในสภาพที่แบบว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะคะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านที่50 ปีผ่านมาแล้วเนาะประตูอะไรเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเห็นไหมคะประตูขาวๆถัดไปนั้นคือเป็นห้องนอนที่แอนนารีโนเวทไปครั้งแรกเป็นห้องนอนแรกเนาะอันนี้ประตูสีน้ำตาลนี่คือเป็น เราจะต้องเปลี่ยนเราต้องซื้อมาใหม่เปลี่ยนขอบประตูหน้าต่างอะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะอันนี้สามีทำเอง เราก็ไม่ต้องจ้างก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ให้ดูขั้นตอนต่อไปนะคะดู กันไปพลางๆก่อนอย่าเพิ่ง เบื่อกันนะคะเพื่อนๆมันก็จะมีห้องต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำห้องทำงานอีกห้องเล็กอีกห้องนึงเหมือนกันเพราะว่าที่นี่มันจะมี3ห้องนอนเนาะแอนนาก็จะค่อยทำไปเรื่อยเพราะว่าห้องที่3นี้จะใช้เวลาในการทำนานหน่อยเพราะว่าเราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยย่อขนาดลงมาจะเป็นห้องทำงานเก็บเอกสารตู้หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆ ค่อย มาชมกันอีกทีว่าแอนนาจะทำยังไงนะคะ